สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ในเดือนนี้มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมดนะครับ 6 ครั้งนะครับ สองครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันในวันเดียวกันนะครับ ก็คือ วันที่ 3 สิงหาคมมีดาวพระศุกร์กับดาวพระเกตุโยกย้ายราศีนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ 2 ดวงต่อมาหลังจากนั้นวันที่ 10 ก็จะมีดาวอังคารนะครับโยกย้ายราศีเป็นดวงที่ 3 แล้วก็จะมีดาวพระพุธนะครับย้ายราศีวันที่ 13 นะครับเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นมหาจักรตามด้วยดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 17 สิงหาคมนะครับและสุดท้ายดาวพระพุธก็ย้ายอีกทีในวันที่ 29 สิงหาทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เดือนนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นหน่อยนะครับทั้งดีทั้งร้ายหลายๆประการนะครับแต่สำหรับชาวราศีธนู เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะพยากรณ์ให้ฟังดังนี้นะครับ ในเดือนนี้อันดับแรกเลยก็ถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางและจุดที่ดีในดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของการงานนะครับรวมไปถึงนะครับเรื่องของ ดาวประจำตัวของคุณเองได้มาอยู่ในมุมที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นการงานหรือที่อยู่อาศัยครอบครัวการเดินทางในภาพกว้างถือว่าดีสาเหตุเพราะว่า ดาวพระพฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์โคจรอยู่ที่ราศีธนูนะครับในหลักเขาเรียกเอกนรเกณฑ์ต้องมีดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับตอนนี้คุณมีพฤหัสมีพระเสาร์ร่วมอยู่ที่ลัคนาหรือราศีตัวเองของชาวราศีธนูเรียกว่าเอกนรเกณฑ์ดังนั้นช่วงนี้เป็นในจังหวะทิศทางที่ดี แก่ดวงชะตานะครับแต่ว่าก็ต้องมีการเหนื่อยยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยในหลักของโหราศาสตร์เขาบอกเมื่อพระเสาร์โคจรมาทับลัคนะครับ อาจจะต้องเหนื่อยยากหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในข้อเสียก็ยังมีข้อดีคือเหนื่อยยากแต่ได้ตังค์ เหนื่อยยากแต่ทำงานแล้วมีความสำเร็จแต่ใช้ระยะเวลายาวนานหรือเหนื่อยมากขึ้นหน่อยเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ ดวงชะตาแต่ในขณะเดียวกันนะครับเรื่องของบุตรบริวาร ในช่วงนี้เนี่ยหลังวันที่ 10 ต้องระมัดระวังเอาไว้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าในหลักของโหราศาสตร์ดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในมุมที่ 5 หรือปุตตะเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยอยู่ในตำแหน่งดีเป็นเกษตรก็จริงแต่หลักโหราศาสตร์เขาถือว่าเป็นพินทุบาทเพราะร่วมกับดาวมฤตยูมาร่วมด้วยอีกทีหนึ่งยิ่งย้ำนะครับแปลว่าไว้ใจปล่อยให้ทำงานได้แต่ว่าระมัดระวังเอาไว้บ้างอาจจะมีปัญหา เอฟเฟกต์สะท้อนกลับมาได้นะครับแต่ว่าในภาพกว้างก็ยังพอไว้ใจลูกน้องได้บ้างแต่ไม่ 100% อย่างที่ผ่านมาแล้วสำหรับชาวราศีธนูนะครับนี่คือข้อย้ำเตือน เรื่องของความรักนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ 13 เนี่ย เสียนะครับเพราะว่าดาวคู่ตกมรณะอาจจะมีเกณฑ์ให้ต้องแยกจากห่างกันไปแต่ว่าจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตั้งแต่วันที่13นะครับสิงหาเพราะว่าดาวเขาจะอยู่ราชาโชคร่วมกับมหาจักร มีโอกาสที่จะเริ่มค่อยๆพูดคุยกันได้บ้างแต่ยังไม่ค่อยลงเอยกันเพราะว่าหลักโหราศาสตร์บอกไว้ว่าดาวพระพุธนะครับ อยู่ในราศีที่9ถือว่าภินทุบาทอีกก็จะมีเรื่องมีราวการพูดการคุยการเจรจาชาวราศีธนูช่วงนี้ต้องระวังนะครับจะไปดีจริงๆเลยก็คือช่วง 29 สิงหาถึงจะเริ่มดีนะครับเพราะว่าดาวอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงและอยู่ในตำแหน่งที่ รุนแรงก็คือเป็นทั้งเกษตรและเป็นทั้งอุดด้วยนะครับถือว่าดี2เด้งไปเลยสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมดังนั้นช่วงนี้ก็คือช่วงแห่งการวางแผนช่วงในการคิดอ่านนะครับ เกณฑ์สำหรับการเดินทางนะครับในดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกลช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่ 17 สิงหายาวจนถึงสิ้นเดือนมีโอกาสเดินทางนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าใครต้องเดินทางคิดว่าคาดว่าอาจจะไม่ได้เดินทางไปหรือว่าถ้าเป็นไปได้ต้องเลื่อนขอให้เลื่อนไว้ก่อนเพราะดาวมันอยู่ในมุมที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็ขอให้งดแล้วก็ระวังเอาไว้อันนี้ก็เป็นจุดในเรื่องของ ดวงชะตาสำหรับชาวราศีธนูนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามอยากสอบถามนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับรวมไปถึงอย่าลืมกด Subscribe ติดตามหรือกดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจอาจารย์ยุทธนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ